สุขสันต์เทศกาลลอยกระทงครับผม ทุกๆคน ก็ยินดีด้วยวันนี้ใครได้มีโอกาสเป็นวันพระใหญ่นะใครมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล ฟังธรรม ให้ทานรักษาศีล แล้วก็แผ่บุญ ใครมีโอกาสทำบุญ วันนี้ก็ ขอ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันดีทางโหราศาสตร์ นอกจากจะเป็นเทศกาลประเพณีที่สืบทอดกันมา แต่โบราณแล้ว ก็ยัง เป็นวันมหามงคลที่ ครูบาอาจารย์ สายเกจิ มักจะ เลือกเอาวันนี้คืนนี้เป็นวันที่ ทำวัตถุมงคล เกี่ยวกับ เสน่ห์เมตตามหานิยมเพราะคืนนี้เป็นคืนของ เขาเรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ พระจันทร์ที่ว่างามผ่องแล้ว แต่คืนนี้คือดับเบิลจันทร์จันทร์ซ้อนจันทร์จันทร์ซ้อนจันทร์ ถือว่าเหมาะแก่การทำพิธี มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็โชคลาภครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทางคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อกันในเรื่องนี้ แล้วก็ ในตามทางของพุทธเจ้าก็เริ่มทำก็คือเริ่มดี ก็สาธยาย มาข้างต้นนะครับข้างต้น คลิปก่อนๆนั้นก็ว่าเริ่มทำก็คือเริ่มดี นั่นแหละแต่ในทาง ฮินดูหรือพราหมณ์ทางโหราศาสตร์วันนี้คือวันจันทร์ซ้อนจันทร์ วันที่ดี อีกวันหนึ่งนะครับ และยังเป็น วันที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ประเพณีเนาะปู่ย่าตายายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา เทศกาลวันลอยกระทงอีกด้วยวันนี้ แล้วก็เป็นสัญญาณ บ่งบอกว่าเมื่อถึงวันนี้แล้ว ก็ หมดแล้วนะจ๊ะฤดูฝนครับ ก็ เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มรูปแบบ วันนี้ตัวผมก็ คงไม่ได้ไปลอยกระทงครับ เพราะว่า ไม่สะดวก นะก็จะทำแบบเดิมๆดีกว่า หาที่สงบหาป่า สักที่ สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา ตามปกติที่เคยทำมา แต่ก็ไม่แน่อาจจะแวบไปแล้วก็ ลงคลิปสักนิดสักหน่อยอะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เท่าไหร่700กว่า ยังอีกยาวไกลครับกว่าจะถึงพัน อีกตั้ง200กว่า มีผู้ติดตาม700กว่าคน ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยครับขอบคุณมากครับ ก็ยังเป็นมือใหม่อะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำในแนวไหนก็ เพื่อนๆท่านไหนแนะนำมา ก็แนะนำได้นะครับว่าเหมาะจะทำแนวไหนแล้วก็ดูอะไรผมก็ลงไปเรื่อยก่อนยังหาจุด ไม่เจอว่า ตัวเอง เหมาะที่จะลงในแนวไหน ผู้ติดตามถึงจะไม่เบื่อ ครับ ก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่ครับน้องใหม่ช่วย สนับสนุน เกื้อหนุน เมตตา ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยดันช่องให้หน่อยนะครับ ก็ อยากจะเห็นก้อนแรกของรายได้จาก YouTube ก็จะทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้หวังหรอกอะไรมากมายก็ ทำไปเรื่อยๆทำแล้วมีความสุขครับ ก็ลงไป ทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ที่ลงไป ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ จบฤดูกฐินกาล โดยถาวรสำหรับปีนี้ครับ กฐินกาลมีอยู่30วัน เริ่มตั้งแต่1ค่ำเดือน11มาถึง15ค่ำขึ้น15ค่ำเดือน12 1เดือน30วันครับ ส่วนคนที่องค์รับกฐินเป็นคนที่รับกฐินพระภิกษุที่รับกฐินก็ คงต้องการกฐินต่อไปอีกครับ จนถึงเมษาครับ ถึงจะ เป็นพระปกติเหมือนกับ พระภิกษุที่ออกพรรษาแล้วก็ ไป แสวงหาโมกขธรรมหรือไป เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ไป กิจของท่านอะไป จาริกธุดงค์แบบนี้ได้แต่สำหรับ พระภิกษุหรือสมมุติสงฆ์รูปไหน ที่เป็น คนรับองค์รับกฐิน ก็ต้องการกฐินที่วัดต่อไป เพราะอานิสงส์กฐินก็มีครับ อานิสงส์ของผู้รับ ก็มีครับมีอยู่ หลายประการเหมือนกัน มีสิทธิพิเศษ ยังไม่สาธยายตอนนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์แล้วก็เป็นวัน บอกว่าสิ้นสุดโดยถาวรที่จริงสิ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่วันนี้สิ้นโดยถาวร สิ้นโดยแบบ งั้นด้วยเป็น3วาระแล้วก็เป็นวันลอยกระทง ก็ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่มีโอกาสได้สร้าง กฐินทาน ในการกฐิน ส่วนกฐินน่ะถามว่าเงินเกี่ยวไหม มันก็ต้องเกี่ยวครับเพราะว่ามันมีเงินนิตยภัตอยู่ ก็เป็นบริวารไปแต่ตัวหลักตัวที่องค์ประกอบแท้ๆก็คือผ้า ผ้าก็มีไตรเดียวครับไตรเดียว นั่นแหละ ส่วนจะหลงหลายจะหลายไตรหรือว่ากี่ไตรไตรเอกไตรรอง ตามปกติแล้วมีไตรเดียวครับผ้ากฐิน นั่นแหละเป็นของบริสุทธิ์ที่ตกลงมาจากอากาศในห้วงอากาศ ตกลงท่ามกลางระหว่างสงฆ์ครับไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะถวายให้ภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งหรือรูปใดครับ คำอุปโลกมีครับตอนที่เขากล่าวคำถวายเขาจะอุปโลก นั่นแหละแล้วก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเสนอ และถ้าไม่มีคัดค้านก็ ก็ตกเป็นของพระภิกษุรูปนั้น พระภิกษุรูปนั้นก็ทำตาม ธรรมวินัย ต่อไป ครับ ก็ขอแล้วก็ญาติโยมถามว่าญาติโยมได้บุญไหมได้กุศลไหมได้ทานไหมก็ได้ทานได้บุญได้กุศลแน่นอนนะครับมันเป็นประเพณีอะครับ อะไรที่เป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาถ้าไม่ เดือดร้อนผู้อื่นเบียดเบียน ผู้อื่นแล้วก็สัตว์อื่นนะครับก็เป็นบุญอยู่แล้ว ประเพณี ก็คือสังคม และปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทำมา พากันทำมาแบบไหน เราก็สืบทอดประเพณี เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ครับ ถามว่าผิดไหม ถ้าจะเอาเงินไปเกี่ยวกับกฐิน ตอบไม่ได้แล้วใครจะตอบได้ครับว่าผิดหรือถูก นั่นแหละ เขาก็ทำกันแทบจะ 90% ทุกๆวัด ถ้าผิดก็ผิดกันหมดนะครับถ้าถูกก็ถูกกันหมดนะครับ ทำตามๆกันมา นั่นแหละเอาคณะสงฆ์เป็นหลักครับ องค์พระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์จะอยู่ตรงไหนก็ เอาคณะสงฆ์ส่วนใหญ่เป็นหลัก นั่นแหละ ก็ทำกันมาผิดไหมก็ผิดถูกไหมก็ถูก นั่นแหละครับว่ากันไม่ได้หรอกครับ เรื่องการทำกฐิน นั่นแหละถามว่าเงินเกี่ยวข้องไหม ก็แค่พระภิกษุไม่รับก็มีไวยาวัจกรรับแทนก็ถูกอานิสงส์ก็เกิดกับ คนที่ถวายคนถวายจิตใจบริสุทธิ์ไหม สะอาดไหมสะดวกไหมนะมันอยู่ตรงนั้นครับไม่ได้อยู่ที่ผู้รับเพราะตอนตั้งกองตอนกล่าวเราไม่ได้ถวายพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดนี่เราถวายองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตกท่ามกลางระหว่างสงฆ์ คณะสงฆ์สงฆ์ที่จะเป็นคณะได้ ก็สี่รูปขึ้นนะครับ ครบองค์สงฆ์ ที่เขาให้มีห้ารูปเพราะอะไรก็เพื่อกัน องค์หนึ่งองค์ใดครับ1 ใน 5 1 ใน 5ครับที่จริงเขามีเอาแค่สี่รูปนี้ครบองค์สงฆ์ ครับครบองค์สงฆ์ครบหมู่สงฆ์ครบองค์สงฆ์ ทำพิธีได้ทุกอย่างครับสี่รูป ครบองค์สงฆ์ถ้าตรงไหน หาพระภิกษุยากๆเขาจะเอาแค่สี่รูปบวชก็สี่รูปได้ครับ ถ้าศึกษาดีๆบวชสี่รูปได้ แต่ที่เอาห้านะเพราะว่า เขากลัวระหว่างการกฐินอยู่ ถ้าเกิดว่ามีภิกษุรูปหนึ่งรูปใดในห้านะสึกไปหรือลาสิกขาไปมีเหตุให้ลาสิกขาไป ก็จะเหลือสี่ นะแต่ถ้าสึกไปสองก็ขาดก็เป็นโมฆะกฐินไป ครับ นั่นแหละต้องดูตรงนั้นด้วยครับ ที่คณะสงฆ์เขามีห้ามีห้าเพราะอะไร มีห้าเพราะกันสึกรูปนึงอะครับเอามาขัดกันสึก นั่นแหละ ส่วน คนที่นำถวายถ้าจิตใจบริสุทธิ์ทรัพย์ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็จิตใจบริสุทธิ์ แล้วก็ ถวายแล้วรู้สึก ดีทั้งก่อนทำขณะทำและหลังทำ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นและสัตว์อื่น เป็นบุญก็ได้บุญอยู่แล้วครับ ถามว่าทำกฐินเป็นบาป ถ้าเป็นบาปเขาคงไม่ทำมาเป็นกี่ร้อยปีล่ะ ไม่ใช่ว่ามีเงินมาเกี่ยวข้องเพิ่งจะมีมาเกี่ยวข้องนะกฐินมีเกี่ยวข้องมาตั้งนานแล้ว อันนี้ไม่ได้เข้าข้างพระนะ ก็ เรื่องเงินเรื่อง ปัจจัยเรื่องไทยทานเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับกฐินพระป่ามานานแล้ว เขาบอกว่าศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญาไง แต่อย่าบอกว่า ถวายเสร็จแล้วท่านไปทำอะไรก็เรื่องของท่านอันนั้นเข้าข่ายปล่อยปละละเลยยุยงส่งเสริมเราถวายแล้วเราสบายใจก็เท่ากับทำทาน นั่นแหละ แต่ถ้าเรารู้ ว่าท่าน ถ้าเราไม่รู้ว่าท่านเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราก็ได้บุญแต่ถ้าเรารู้แล้วทราบแล้ว ว่าถวายแล้วท่านเอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่ดีทำอะไรที่ไม่ดีเรายังถวายอีกก็เป็นโมฆะบุญไปโมฆะทานไปครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เรื่องบางเรื่องไม่ควรรู้อะไรมากครับ รู้แค่สองสิ่งครับ ก็ไปได้ทั้งนรกและสวรรค์ แม้แต่นิพพานก็ไปได้ก็เคยกล่าวไว้เมื่อ น่าจะ10 ปีแล้วครับ รู้ดีครับ รู้ดีก็คือสิ่งไหนที่เป็นกุศล ไม่เบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนสัตว์อื่น ด้วยทางกายทางวาจาและทางใจ อันนั้นเรียกเป็นบุญเป็นทาน ก็ให้เร่งทำขยันหมั่นเพียร สะสมตามกำลังตน ไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่า ชีวิตจะหาไม่ แล้วก็รู้ที่สองก็คือรู้ชั่ว สิ่งไหนที่เป็นอกุศลคือบาปล่ะครับ เมื่อ ทำแล้วไปเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นและเบียดเบียนสัตว์อื่น ด้วยทางกาย ทางใจ และ ทางวาจา สิ่งนั้น เป็นบาปให้ละ ถ้าเลิกได้ก็เลิกครับ ถ้าหักดิบได้ก็หักดิบถ้าหักไม่ได้ก็ให้ละเฉพาะวันพระก่อน หลังจากวันพระก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นคือวิธีค่อยๆผ่อนหนัก ลดละเลิกจนเลิกในที่สุดครับ แค่นี้เราก็ปิดอบายภูมิสี่ ไปสวรรค์ไปนิพพานได้เลยครับรู้แค่สองอย่างครับ ถ้าใครจะอาบพระจันทร์คืนนี้นะครับสำหรับสายมู ช่วยแชร์หน่อยนะครับช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับ ยังเป็นน้องใหม่ นะ สำหรับสายมูถ้าใครจะอาบพระจันทร์คืนนี้นะครับเอาคุณของพระเจ้าตั้งเลยครับ56ครับอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวีชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ56คำครับ สวดไปเรื่อยครับกลางแจ้งครับ ถ้าเป็นน้ำชายคาถ้ามีน้ำชายคาก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีน้ำชายคาก็น้ำสะอาดครับ น้ำโพลาริสในขวดโพลาริสน้ำที่กลั่นกรองแล้วครับ เขาเรียกน้ำที่สะอาด ครับ เห็นไหมตอนที่บวชอะ ตอนที่บวชอะ คือ จะมีเครื่องกรองน้ำอะที่เป็นเหลืองๆแล้วก็มีเครื่องกรองเห็นไหมเหมือนกับ นั่นเหมือนกับแก้วอะแต่ไม่ใช่แก้วอะ ที่เป็นอัฐบริขาร8ตอนพระบวชทำไมต้องมี นั่นแหละคือ เป็นกุศโลบายเป็นการสมมติว่าพระ ต้องกันต้องกรองน้ำทุกอย่างเพราะน้ำอาจมีชีวิต แต่ถ้าน้ำที่กรองแล้วถ้าตักน้ำในห้วยหนองคลองบึงสมัยก่อนใช่ไหม ไม่ได้มี น้ำกรองที่เป็นน้ำขวดโพลิสขนาดนี้เขาก็ต้อง นั่น แหละเขาก็ต้องมีเครื่องกรอง ถามว่ากรองแล้วมันนั่นไหมมันเป็นกุศโลบายมันเป็นการนั่นเป็นการสมมุติขึ้นมา นั่นแหละในอัฐบริขาร8เขาจะยัดเส้นบาทนอกจากเข็มด้ายมีดแล้วนะ แล้วก็หินและมีดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะมีนั่นแหละ น้ำที่กลั่นกรองแล้วครับ กลางแจ้งครับ เตรียมน้ำแล้วก็ไปที่กลางแจ้ง กลางแจ้งในที่นี้ก็คือนอกชายคาแหละครับ นอกชายคา จะเป็น ช่วงนี้พระจันทร์ขึ้นนะครับ เวลาไหนก็ ขอให้พระจันทร์ขึ้นเห็นแสงจันทร์ ไม่ว่าจะตรงกลางหัวหรือเปล่าตรงคอยต่ำหรือเปล่าตรงขอให้ขึ้นนะครับก็โอเคครับวันนี้คือวันจันทร์ซ้อนจันทร์ ทำการ มงคลมหานิยมเสน่ห์เมตตาครับ มหาลาภวันนี้ครับดีที่สุดครับ จุดธูป56ดอกครับ ปกติใช้เทียนแดงครับ เทียนแดง5เล่มครับ จุดด้วยครับแล้วก็อาบเลยครับจุดธูปเสร็จก็กล่าวอันไหนสิ่งที่ไม่ดีก็กล่าว เสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองมหาลาภ สรรพทุกข์สรรพโศกจงหายไปก็ว่ากันไปครับ นั่นแหละ ก็เทราดครับ อยู่ตรง กระหม่อมตรงกลาง ไม่ใช่ท้ายทอย <laughs> พูดผิดกระหม่อมตรงนี้ท้ายทอย ให้ลาดตรงท้ายทอยก่อน คือเงยท้ายทอยอ่ะ หันท้ายทอยอ่ะไม่ใช่เงยหรอก หันท้ายทอยไปหาพระจันทร์นะครับให้ตรงกับพระจันทร์ เราก็ก้มลงหน่อยแล้วก็ลาดตรงนี้ไม่ใช่ลาดตรงนี้นะลาดตรง ท้ายทอย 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 ลาดตรงท้ายทอย อย่าลืมล่ะ ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องตั้งนะโมก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก่อนสามจบก่อนจะทำที่พิธีกรรมหรือพิธีการใดๆ ต้องตั้งนะโมก่อนเสมอนะครับ ตั้งนะโมแล้วก็ ชำระร่างกายเขาเรียกว่าอาบแสงจันทร์นั่นแหละเวลาอาบ ก็ไม่เร็วเกินไปที่ไม่เร็วเกินไปก็ไม่ใช่ว่าขันเดียวแล้วก็ไปเลยอาจจะใช้เวลา มองจันทร์แบบ คล้ายๆกับ ชิวๆอ่ะ เหมือนกับเราอาบน้ำแล้วก็มิดชิดหน่อยเพราะที่โล่งแจ้ง แต่งตัว ให้มิดชิดหน่อยเพราะเป็นที่โล่งแจ้ง ก็อย่าให้มีเสียงอะไรมากมายนัก นั่นแหละ เป็นที่สงบสงบ ที่โล่งแจ้งก็ควรจะมิดชิดหน่อย แล้วก็ลาดอันดับแรกท้ายทอยหลังจากนั้นก็ สุดแต่จะเลือกท้ายทอย จะอยู่ท้ายทอย วันนี้ เขาเรียกเปิดจุดรับจันทร์ซ้อนจันทร์ตรงที่ท้ายทอยครับ ก็ถ้าเกิด ใครทำเสร็จแล้วก็ ตั้งนะโมก่อนกราบก่อนนะโมนะ กราบก่อนแล้วก็ตั้งนะโมก็ทำเสร็จก็กราบ เป็นความเชื่อระหว่างกลุ่ม ส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อวันนี้วันพระจันทร์ซ้อนจันทร์ในทางโหราศาสตร์ ถ้าใครได้ทำ ก็ลองดูครับ เป็นที่พึ่งทางใจทางจิตใจ ก็ย้ำนะครับเริ่มทำคือเริ่มดีครับแต่วันนี้ ทางโหราศาสตร์ เขาเรียกเป็นวันมหามงคลวันจันทร์ซ้อนจันทร์ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับช่วยดันหน่อยครับ